สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็พามาชมร้านดอกไม้ บ่ได้มาซื้อดอกไม้นะคะ วันนี้มาซื้อต้นไม้ ต้นไม้จะไปปลูก นี่ล่ะค่ะ summer time นี่แหละ เป็นโอกาสอันเหมาะ สมที่สุดนะคะ แต่ว่าก็เห็นต้นเฟื่องฟ้าก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งนะคะเนี่ย และเราจะโฟกัสไปที่ต้นมะเขือเทศค่ะเนี่ย Yai L มาซื้อต้นมะเขือเทศนะคะมื้อนี้ ซื้อไป
บักพริก บักพริกบักพริก
ตอนนั้นสองต้นมันยังไม่ถึงฤดูเพาะปลูกนะคะ มันก็ตายหมด มันหนาวเนาะอยู่สวีเดน ยายแอ๋วก็เลยมาซื้อใหม่นะคะวันนี้ เนี่ยต้นพริกหยวก แล้วก็มะเขือเทศนานาชนิดนะคะ ยายแอ๋วน่ะเลือกมาซื้อ ซื้อมาต้นเดียวนะคะ จุดประสงค์เพราะว่า อยากปลูก อยากปลูกมะเขือเทศเนาะ อืม ยายแอ๋วเคยปลูก นี่
ญ้อนกิน กินกาแฟแล้วมา
พี่นะอันที่มันเป็นหน่วยหลายๆนี่ยายแอ๋วก็สิบ่เอาเด้เอาแต่ต้นมันเป็นดอกเนาะ
ปวดเยี่ยว ถ่ายต้นบักเขือเทศก่อน
เดี๋ยวมาดูต้นมะเขือเทศของยายแอ๋วกันค่ะ เวลาเรากลับไปบ้านแล้ว อืม นะคะ นี่ก็พาชมไปซื้อค่ะ มันมี อ่า หลายพันธุ์อีหลี ต้นมะเขือเทศอยู่เมืองนอกนะคะ มีทั้งพันธุ์เชอรี่ไวน์ มีทั้งพันธุ์ อ่า เป็นภาษาอังกฤษเนาะ หลายอย่าง เบิ่งๆเอาค่ะ อ่า ซื้อต้นมะเขือเทศได้ต้นหนึ่ง แล้วยายแอ๋วก็สิมานี่ มาซื้อสมุนไพรฝรั่งค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นสมุนไพรของฝรั่งนะคะ มันก็สิมีแบบหลายอย่างเนาะค่ะนะ มีทั้งโรสแมรี่ มีทั้งต้นไทม์นะคะ แล้วก็ออริกาโน หลายอย่างค่ะ แต่ยายแอ๋วหิวมา อ่า สามต้นนะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูค่ะ อันนี้ก็อัปเดตนะคะ อัปเดตต้นไม้ที่ Yai L ปลูกเอาไว้นะคะ ไม่เกี่ยวกับต้นกล้วยไม้นะคะ ต้นกล้วยไม้ซื้อมาไม่ได้แยกค่ะ <laughs> นี่ซุ่มในกระถางเนี่ยขนมาตากแดดนะคะวันนี้ ก็เลยอัปเดตค่ะ สวยงามเปิดทุกต้น ก็ยังเจริญงอกงามดีนะคะ ต้นคลาสซูล่า ต้นเงินนะคะเนาะ นี่ เดี๋ยวมันโตอีกสักนิดก็จะแยกมันออกมาอีกค่ะ นี่ เฮาไปซื้อต้นไม้มา เฮาบ่ต้องไปซื้อหลายเทื่อ ซื้อมาครั้งเดียวแล้วก็มาแยกขยายพันธุ์เองนะคะ ง่ายๆค่ะ เฮ็ดในกระถางนะคะ เอ่อ นี่เด้ต้นเงินนี่เอาก็งามๆต้นใบเงิน มีสองพันนะคะ นี่พันใบเล็กค่ะ
ต้นหูช้างนี่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เราซื้อมาต้น ต้นเดียวเนี่ย เราแยกได้เป็นสามเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม พุ่นนะ บ่ต้องไปซื้ออีกค่ะ ใช้ความสามารถ <laughs> ความสามารถเพิ่นว่า แยกก็ไปเรียนรู้มาหั่นล่ะค่ะ แล้วก็มาทำเองนะคะ เนี่ยปลูกต้นไม้ในกระถางเนาะค่ะเนาะ เป็นอะไรที่ Yai L ชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะ เวลาว่างเนาะค่ะเนาะจ้า มาดูต้นไทม์นะคะ ให้ประมาณต้นไทม์เด้อต้นออริกาโน จ้า สมุนไพรฝรั่งนะคะ อันนี้ต้นเบซิล ยายแอลไปหิวมาจากร้าน <laughs> แล้วก็ปลูกไว้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าต้นมะเขือเทศนี้ ซื้อมาประมาณได้สิบกว่ามือแล้วค่ะนี่ เห็นบ่ เป็นหน่วยแล้วนะคะ เอามาแก้ขัด ปกติแย่ปลูกมะเขือเทศ อยู่ที่ลอนดอนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปีนี้มาติดเคอร์ฟิวอยู่ที่ <laughs> สวีเดน ก็เลยต้องแบบนี้ค่ะ ต้องมีแนวปลูก แนว แนวแง่งเนาะค่ะเนาะ เอามาให้ดูนะคะ อัปเดต ขณะนี้มันอยู่ในห้องนะคะ เพราะว่ามันหนาว เล็กๆน้อยๆความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะที่คุณสัมผัสได้นะคะ นี่ อยู่ข้างนอกก็มีค่ะในสวนเดี๋ยวยายแอลพาไปเบิ่ง ค่ะนี่ต้นโรสแมรี่นะคะ นั่นออริกาโน ลมแรงมากนะคะตอนนี้แย่ออกมาถ่ายคลิปหลัง หลังบ้านค่ะระเบียงหลังบ้าน นี่ก็ต้นมะเขือเทศอัปเดตล่าสุดนะคะเนี่ย หน่วยใหญ่ขึ้นมาละหน่อยหนึ่งนะคะ ดอกเยอะมากเลยนะคะเนี่ยน่าจะดกมากๆ มะเขือเทศ ที่ปลูกไว้เพียงต้นเดียวนะคะอีกสองต้นมันตายแล้วเพราะว่า มันหนาว แต่ต้นนี้มันรอดเพราะว่าเอาเข้าไปในเฮือนยามมื้อคืน <laughs> ค่ะ มีสะระแหน่นำนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่อันนี้เอาวางไว้เอาวางไว้บนพื้นนะคะเนี่ย มัน สวยค่ะ ยังไม่มีดอกนะคะ อันนี้ห้อยหลานเด็ดค่ะอันนี้ <laughs> ค่ะนี่ก็คือต้นดาวเรืองที่เราปลูกไว้นะคะ มันยาวค่ะแปลงมันพุ่น แปลงมันพุ่นว่ากระถางมันกะว่า เนี่ยค่ะปลูกไว้ ปลูกไว้ริมระเบียงนะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ งามบ่คะ สวยอยู่นะคะ ดอกใหญ่ๆนะคะดอกดาวเรืองของยายแอ้ว ค่ะ ส่วนโน้นก็เป็นวิวนอกระเบียงนะคะนู่น อันนี้ก็เป็นดอก ดอกไม้ในกระถาง กำลังติดค่ะกำลังสวยนะคะ นี่เพื่อนลูกเอามาให้ ต้นไอ้นี่นะคะ ต้นอันนี้ค่ะเห็นบ่นี่ สวยงามมากนะคะซื้อมาต้นน้อยๆนึง ตอนนี้มันโตแล้วนะคะ สาเหตุที่มาโชว์ก็เพราะว่า <laughs> สิโซ่ให้เบิ่งว่า ยายแอลเอาเอาตัดมันมาแช่นะตัดกิ่งมันมาแช่แล้วมันก็เกิดรากเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็จะปลูกค่ะ ต้นหูช้างนี่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เราซื้อมาต้น ต้นเดียวเนี่ย เราแยกได้เป็นสามเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม พุ่นนะ บ่ต้องไปซื้ออีกค่ะ ใช้ความสามารถ <laughs> ความสามารถเพิ่นว่า แย่วก็ไปเรียนรู้มาหั่นล่ะค่ะ แล้วก็มาทำเองนะคะ เนี่ยปลูกต้นไม้ในกระถางเนาะค่ะเนาะ เป็นอะไรที่ Yai L ชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะ เวลาว่างเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่ง กิ่งของต้นอันนี้เนาะค่ะ ต้นอีหยังล่ะ เนี่ยคิดซื้อบ่ออก ต้นโปยเซียน ที่ซื้อมาจากร้านนะคะ Yai L ก็มาตัด กิ่งแล้วก็แช่น้ำ นี่แม่พันธุ์มันอยู่นี่ ต้นนี้ล่ะค่ะนี่ สรุปว่า Yai L ไปซื้อต้นไม้ครั้งเดียวนี่ Yai L สิบ่ไปซื้ออีกนะคะ จะเอามาแบ่งแยก <laughs> แล้วก็ปลูก ปลูกเองค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ มันก็ได้ผลดีค่ะ อืม เห็นไหมคะ สวยงามนะคะเนี่ย